สวัสดีครับทุกคนทุกท่าน ค่ำมาแลงมาเอาหยังมากั๋นกิ๋นกั๋นแลงครับ วันนี้ครัวเดือนเก้านะครับ จะพอดีไปได้ป๋าใส่เบ็ดมานะครับ นี่ ได้ป๋าน้อยมา ป๋าขาวนะครับ ป๋านิลนะครับ ป๋ากด ป๋าดุกนะครับ รวมกั๋น วันนี้จะเอามาแก๋งใส่ตูนครับ นี่ แก๋งส้มตูนครับ ใส่ป๋า ป๋าฮ้องป๋ารวมครับ นี่ เรามาดูขั้นตอนก๋านทำกั๋นเลยครับ ก่อนอื่นเราก็มาต๋ำเครื่องก่อนครับ นี่ ต๋ำน้ำพริกมันก่อน ก็จะมีพริกนะครับ หอมขาวนะครับ หอมแดง กะปิ แก่นผักป้อม แล้วก็ตี้ขาดบ่ได้เลยคือนี่นะครับ จะไคร้ พร้อมกับขมิ้นผงนะครับ อันนี้เป๋นขมิ้นผงตี้เฮาบดไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวเฮามาดูกั๋นต๋ำกั๋นเลยครับ อ่ะ ก็ใส่เลยครับ ใส่หอมขาว ใส่หอมขาว ใส่จะไคร้ลงไปก่อนนะครับ ใส่หอมขาว ใส่จะไคร้ลงไปก่อน ต๋ำก่อนนะครับ เอาแก่นผักป้อมสามอย่างนะครับ อย่าลืมเหมือนเดิมครับ ป้องให้เรียบร้อยครับ ตามด้วยพริกลงไปนะครับ ขั้นตอนนี้ต้องต๋ำเบาๆ นะครับ เดี๋ยวพริกจะสะเด็นใส่ต๋านะครับ อ่ะ เมื่อกี้ลืมบอกไป ลืมใส่ฮากนะครับ ฮากนิดนึง เปิ้นว่าแก๋งจิ้นหื้อใส่ข่านะครับ แก๋งป๋าหื้อใส่ขมิ้น นี่ เปิดเตาแก๊สตั้งหม้อครับ ใส่พริกลงไปเลย ใส่พริกไปต๋อนน้ำเย็นนี่นะครับ ตามด้วยน้ำล้างครก รอน้ำหื้อเดือดนะครับ หลังจากน้ำเดือดเสร็จ เราก็ใส่ไอ้ตั๋วอันนี้ลงไปนะครับ เนี่ย ตูนครับ ระหว่างที่รอน้ำเดือดนะครับ ก็จัดเนี่ยหนึ่งผลงานเพลง อ่ะ หลังจากน้ำเดือดแล้วนะครับ เราก็ใส่ตูนลงไปเลยนะครับ นี่ เทลงไปเลย ใส่ตูนไปก่อนป๋านะครับ เพราะว่าตั๋วนี้มันยังบ่เปื่อยเตื้อ โอ้ย ลืม โอ้ บ่ได้ซอยหนึ่งอันครับ ขออนุญาตซอยก่อน หลังจากตูนอ่อนตั๋วลงนั้นนะครับ ก็ปรุงรสเลยนะครับ ผงนัว ตราลุงแดงเขี้ยวเมี่ยงนะครับ 2 ช้อน นี่จะได้อร่อยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ นี่ใส่ป๋าลงไปเลยนะครับ ก๋านใส่ป๋านี่บ่ต้องไปกลนนะครับ ห้ามกลนเด็ดขาดนะครับ นอก ถ้ากลนเนี่ยมันจะคาวนะครับ อย่าเพิ่งไปกลนมันนะครับ รอให้มันเดือดแหมรอบ ถึงจะเอาอันปากกลนนิดๆ หน่อยๆ ได้นะครับ อ่ะ หลังจากป๋าสุกแล้วนะครับ เราก็ใส่บะนาวลงไปเลยนะครับ บีบบะนาวลงไปเลยนะครับ เพื่อเพิ่มความส้มนะครับ เป็นอันเสร็จพิธีครับ สุดยอดครับ